สวัสดีเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนผู้ติดตามฮานอย สุผู้สุคนบ่ว่าพี่น้องพ่อลุงแม่ป้า น้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกผู้ทุกคนผู้ติดตามเนาะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อมื้อวานนี่กะบ่มีแตกพี่น้องมีแต่รูดได้สี่รูดอยู่พี่น้องเดินดีอยู่ ฮานอยก็ได้ ก็เข้า ฮานอย เฉพาะกิจกะ เขารูดหยังนะพี่น้อง เขารูด 08 ได้ 08 กาชาดได้ 99 พิเศษหลุด ปกติได้ 38 VIP ได้ 41 ผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะได้สี่รูด พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งของวันที่ 23 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ 23 มาแล้ว เป็นตัวใดก็มาเบิ่งมาลุ้นมาเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อเชียร์มาหลายๆ พ่อได้หยอดไลค์หยอดแชร์นำเพิ่นแหน่พ่อได้ค่า สมุดปากกาเด้อพี่น้อง ค่า ปากกากับสมุดเนี่ย อันนี้บ่ได้หยังเราเฮ็ดให้พี่น้องไป วันๆซื่อๆดอก สิ่งตอบแทนก็คือพี่น้องกดไลค์กดแชร์นั่นละ ฮานอย เฉพาะกิจจับคู่ 04 41 94 วิ่ง 94 วิ่ง 94 กอง 94 ร่อง 41 ร่อง 04 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 9 คู่วิ่งคือคู่ฟันนั่นแหละพี่น้องเด้อ คู่วิ่งเป็นคู่ฟันเด้อ เข้าใจเด้อพี่น้อง คู่ฟันคู่จัดหนักกันละ กาชาด จับคู่ 90 48 98 วิ่ง 98 98 วิ่ง กลม 98 ร่อง 48 ร่อง 90 คู่วิ่ง เด่น 8 ร่อง 9 คู่วิ่งกับคู่ฟันพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อ บังแมวบ่บังเนาะพี่น้องเนาะ บ่บังบ่บังแมวบ่บัง พิเศษ จับคู่ 29 90 83 วิ่ง 83 วิ่ง วิ่ง 83 กลม 83 ล่อง 90 ล่อง 29 คู่วิ่งเด่น 8 ล่อง 3 ปกติ ปกติ จับคู่ 84 12 23 เอ้าลืมตัว วิ่ง 23 วิ่ง 23 กลม 23 ร่อง 12 ร่อง 84 ผู้วิ่งเด่น 2 ร่อง 3 VIP จับคู่ 54 94 96 วิ่ง โอ้ บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่น 96 พี่น้อง 96 วิ่ง ไปเขียน 6 ก่อน 96 วิ่ง กลม 96 ร่อง 94 ร่อง 54 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 6 ไล่กลุ่ม เข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ 669 34 9 82 238 เบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์กลุ่มพี่น้อง เข้ามาเบอร์นี้ได้เข้ากลุ่มเลย มาเบอร์นี้ชื่อนี่ คือเข้ากลุ่มมาเลย สมัครมา ขอมา เข้ามา เข้ามานำกันหลายๆ ฮานอยวันที่ 23 มาฮอดแล้วพี่น้อง ออกอากาศแล้วเด้อ 23 สิงหาคม 2567 เฉพาะกิจก็จับคู่ 04 41 94 วิ่ง 94 กลม 94 ร่อง 04 ร่อง 41 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 9 กาชาด 90 48 98 วิ่ง 98 กลม 98 ร่อง 90 ร่อง 48 พิเศษ จับคู่ 29 90 83 วิ่ง 83 กลม 83 ร่อง 29 ร่อง 90 คู่วิ่งเด่น 8 ร่อง 3 ปกติ 84 12 23 วิ่ง 23 กลม 2 กลม 23 ร่อง 12 ร่อง 84 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 3 VIP 54 94 96วิ่ง 96กลมเด่น 96ร่อง 54ร่อง 94คู่วิ่งเด่น9ร่อง 6พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พ่อได้เป็นกำลังใจพ่อได้ มียอดไลค์ยอดแชร์ในค่าสมุดปากกาน้ำมันน้ำเมียงเพิ่นเนาะเฮ็ดโดนแล้วแต่ว่าหังบ่มีผู้วงหลายเลขก็ไปดีๆดอก คนจังนี้ไปใส่หมด ใครที่คาดแล้วละ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ โชคดีโชคมันกันทุกผู้ทุกคนเด้อ ลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนกันในคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไหมสุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี